สวัสดีจ้า สวัสดีตอน บ่ายๆสี่โมงเย็นกว่าๆแล้ว วันนี้ ออกมาปลูกดอกไม้ ต้องต้อง ต้องครอบผมแบบนี้นะ เพราะว่า <laughs> สระผมทุกวันเลยไม่ไหว ต้องครอบไว้แล้วก็จะได้ไม่ต้องสระทุกวันเดี๋ยวผมแห้ง <laughs> ไม่อยากไม่อยากให้ผมเหม็น นอนกับผมเหม็นๆก็ไม่ได้อีก วันนี้มีดอกไม้เยอะเห็นไหมเห็นไหมคะหลังอยู่ด้านหลังนู้นตั้งใจจะปลูกให้เสร็จ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า แต่ยังไงก็วันนี้อากาศ ฝนไม่ตก จากเมื่อวานที่ตั้งใจ ฝนตก วันนี้ฝนไม่ตก เราก็ตั้งใจว่าจะปลูกให้เสร็จ โดยเฉพาะเรามีกำลังใจที่ดี นี่หนึ่งตัว แล้วก็นั่นอีกหนึ่งตัว อันนี้มีทั้งหมด สี่ตัว ยังไม่ถึงเวลาคนตัดหญ้ามาตัดหญ้าให้ หญ้าก็จะยาว นิดนึง เครื่องตัดหญ้าที่บ้านก็มีค่ะ แต่ไม่ตัดเอง อ่า จ้างเขาตัด เพราะว่า อ่า เรียกว่าไงอ่ะ เป็นการช่วยเหลือเขาอีกทางหนึ่งก็ได้เขา น้องเขาก็จะได้มีรายได้เนาะ เขามีงานประจำอยู่แล้วแหละ แต่งานประจำบางที มันก็อาจจะ ไม่พอใช้จ่ายหรือเปล่า เขาก็ใช้ช่วงเวลาซัมเมอร์รับจ้างตัดหญ้าด้วย แล้ว ค่าน้ำมันขึ้นค่าอะไรขึ้น เขาก็คิด ที่บ้านเนี่ยก็ยัง ราคาเดิมอยู่เลยอะ ไม่ได้คิดแพงมาก ก็เลยแบบให้น้องเขาตัด อ่า ถึงเวลาเขาก็จะมาตัดให้ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่น้อยนะคะ ขอโทษ สาม แถวละสาม สาม สาม สอง หก เก้า สิบแปด แล้วก็ถางหนึ่งเนี่ย สิบแปด สิบแปด แล้วก็มี อีกเดี๋ยวนะ นี่ นี่อีก เราก็จะปลูกให้หมดนี่แหละ ดินมันแน่นไปหน่อย เปิดน้ำใส่ไว้ก่อน ปิ้งปิ้งสามตัว เคอเคอ ร้อนก็ไม่อยากเข้าบ้านอ่ะไปตามเขาอยู่นั่นเนี่ย ตัวหนึ่งไม่ไหวหนีเข้าบ้านไปแล้ว วันนี้ก็ได้ปลูกดอกไม้สมใจสักทีหลังจากที่เมื่อวานตั้งใจไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อวานเนี่ย พอ เตรียมตัวจะปลูก ฝนตก ก็เลยไม่ได้ปลูก เปลี่ยนจากปลูก ดอกไม้ก็เลยเอ๊ะ ไป อาบน้ำให้ น้องหมา ทั้งสี่ตัว Lady with the Coco Choco ดมอะไรฟิตฟิตฟิต ดมอะไรอ้วงอ้วง ดมอะไรฟิตฟิตฟิต ได้ ดอกไม้ไม้ ไม้ดอกไม้ประดับมาเยอะแยะเลย จากน้องสาวคนไทย คนหนึ่งที่ให้มา หัวอกเดียวกันเลยเนี่ยหัวอกชอบ ชอบ ต้นไม้ดอกไม้ ชอบ อะไรที่แบบ ให้ความชุ่มชื่น ไปบ้านหลังไหนก็ไปปลูก แต่ต้นไม้ทำแต่สวน ปลูกแล้วก็ไม่ได้อยู่ ปลูกแล้วก็ย้าย มีเยอะมากตั้งใจจะปลูกให้เสร็จวันเนี้ย สามทุ่มที่อเมริกานี่ฟ้ายังสว่างอยู่ อากาศก็คงจะ ไม่ร้อน จะปลูกให้ เต็มพื้นที่ที่เตรียมไว้ ที่จริงก็ เตรียม พื้นที่ปลูกไว้แล้วแหละ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน พอฝนไม่ตกก็อ่ะแดดก็ร้อนเกินไปก็ไม่อยากทำ ก็ไม่ได้ไปซื้อ พันธุ์ดอกไม้มาปลูกสักที พอดีมีน้องที่รู้จักกันเขา มี เยอะ เขาให้ไปเอาก็เลยไปขนมาเต็มคันรถเลย ปลูกได้เต็ม เต็มสวนแน่ๆ ปลูกเสร็จก็คงจะไม่ได้อยู่ปลูกเสร็จไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็ ก็ได้กลับเมืองไทย ก็ต้องมาสอนลูกชายให้รดน้ำดอกไม้อีก ขานั้นชอบอยู่ แต่แต่ยังไม่เคยปลูกยังไม่เห็นลงมือทำสวนมัวแต่ยุ่งกับ เรียนกับงานพาร์ทไทม์ พอ แม่บอกอะ ถ้าตัวเองไม่ไม่ดูแลเดี๋ยวแม่ก็จะยกไปให้คนอื่นนะต้นไม้เขาบอกว่าโอ้เขาอยากมี มีต้นไม้มีอะไรในที่บ้านในบ้านอยู่เขาบอกไม่ต้องไปให้หรอก เขาบอกถ้าแม่ ไม่ทำแม่ก็สอนเขา สอนว่าอ่านรดน้ำยังไง ก็คง ต้องสอนนั่นแหละ ก็เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ปกติเด็กผู้ชายยุ่งวุ่นยุ่งวุ่นวายกับนู่นนี่ ตามวัยเขาแหละ เขาไม่ค่อยได้มาอะไร กับ งานพวกนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าสอนเขาเขาก็ทำก็ทำได้ดีเพราะเขาเป็น คนที่ละเอียด ละเอียดอ่อน ไม่ได้ทำสวนนาน